เจอแจ็คพอตแล้วจ้ะทุกคน เห็นอะไรบ่ มึงนั่นน่ะ นั่นน่ะ ว้าย พี้ อีกอันหนึ่ง นั่นน่ะ ว้าย เก็บจ้ะ เก็บ เก็บมึงแน่ อุ้ย ตาสะออนคัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกจ้ะ ห้าดอกเลย สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า พาเข้าป่าอีกแล้ว พาเข้าป่าก่อนไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วจ้า มาป่าเก่ากับกระปุงน้อยคู่ใจ มาป่าเก่าจ้า ก็บ่รู้จักป่าเห็ดเนาะ ก็ไปป่าอื่นก็บ่กล้าไปจ้า ไปมาป่าที่เฮาเคยมาเลยล่ะเนาะ จ้า มาหาเห็ดนำกันจ้า แต่ว่าเห็นแล้วดอกหนึ่ง มึง ทุกคน เห็นแล้วดอกหนึ่ง ดอกแรกแหกหมานจ้า เก็บเก็บ เห็ดตะเอ้ออยู่ ต้องหาต่อนำกันจ้าทุกคน นี่ไง เห็ดเผิ้ง วันนี้จะไปทำงานอีกแล้ว มาเลาะก่อนจ้า <laughs> แต่เข้าป่าเห็ดก็มีแฮง เห็ดอีหยังบุนั่น บ่รู้จักเนาะ แต่เห็นตรงนั้นมันถืกฝน จ้ะทุกคน เห็ดตู้ปุอยู่ จ้ะ โอ้ย จ้ะทุกคน เห็นแล้ว กำลังขึ้น เอ้ย หมานๆ จ้ะ ป่านี่ ป่าที่เคยมาทุกเทื่อล่ะจ้ะ คือบอกไว้ล่ะเนาะ ป่าอื่นก็บ่รู้จัก มาป่าที่เจ้าของรู้จักนี่ล่ะจ้ะ แม่ ยังพอมีได้เก็บอยู่จ้ะ กำลังขึ้น ถืกฝนกำลังขึ้นมา ย่างหาต่อนำกันจ้ะ จ้ะทุกคน ไหน อุ้ย มึงนี่ อันนั้นเอาไว้หั่นละ มันน้อยอยู่ เอาดอกนี้ นี่จ้ะ นี่ยังแวบๆ เมื่อกี้ จ้ะ แม่นอีหลี เห็นแวบๆ ส่ำนี่อ่อนเลยจ้ะ เพราะน่ะมีหนอนดอก หาต่อจ้ะทุกคน เห็ดเบื่อ โอ้ พี้จ้ะ นั่น ดอกหนึ่งจ้า นั่นดอกหนึ่ง กำลังขึ้นมา งามๆ เลย เก็บจ้ะ เก็บ นั่นแหละ ย่างหาต่อจ้ะทุกคน ย่างมาพ้อดอกนี้อีกแล้วจ้ะ หวานบ่แม่น กำลังสิย่างไกล งามๆ เลย ไปต่อจ้ะทุกคน ไปต่อ ย่างหานำกัน โอ้ย แล้วจ้ะ ถืกฝนเรากำลังพากันขึ้น เอ้า หัวหลุด พ้อแวบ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 อีกแล้ว แวบตลอด <laughs> แวบตลอด คลิปนี้แวบตลอดจ้ะทุกคน เนาะ แวบบ่ คลิปนี้ตุอุติอิเลย แวบอีกละ เห็นแวบแวบอีกละจ้ะ โอ้ย ห่างบาดห่างตอนก้อยหมุนกล้องเร็วแน่ ก้อยก็ขอโทษนำเด้อจ้า ก็ใส่ไอ้โหมดกันสั่นแล้วล่ะจ้า แต่ว่าห่างเทื่อมันนั่น ฟ้าวนำเห็ด <laughs> ตื่นเต้นนำเห็ดหลายจ้ะ นี่ ก็เลยฟ้าวหัน <laughs> โอ้ย เอาดอกมันก็ได้จ้ะ ขาก็เอาคือ ฟ้าวนำเห็ดก็เลยพาไปไวจักหน่อยจ้ะ จ้ะ มันเน่าแล้ว มันถืกฝน โอ้ย พี่ เก็บก่อนนะจ้ะ มันสิเน่าก่อน เห็นบ่ อันอยู่ข้างๆ กันนี่จ้ะ เน่า เก็บ ได้ยินเสียงรถเสียงลาแล่นบ่จ้ะ อยู่ใกล้ๆ ถนนนี่แหละ ก็บ่ได้ย่างเข้าไปเลิกจ้ะ ขาวเลยจ้ะ จ้ะทุกคน ดอกนี้ใหญ่แน่จักหน่อย เก็บจ้ะ เก็บ ดอกหนึ่ง ตุอุติอิ หาต่อนำกันจ้ะ จ้ะทุกคน นี่ โอ้ย มึงนะจ้ะทุกคน ไข่หน่อยๆ มันจ่งไว้หั่นล่ะเนาะ ถ้ามันเหลือจากการเน่าก็จั่งเอามัน มันน้อยโพด โอ้ย มึงจ้ะทุกคน <laughs> เน่า ดอกหนึ่งอยู่นี่ จ้ะ เก็บ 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 ว้าย จ้ะทุกคน <laughs> เก็บใส่มือยางเตะ จ้ะ วันนี้ได้แต่ตุปูติปิเลย ทุกคน นี่เห็ดเฒ่า นี่ นี่ ว้าย ลูกเขานะจ๊ะทุกคน ปิดไว้เนาะ เอาดอกนี้ นี่ โอ้ ดอกนี้ เพิ่นเน่า เพิ่นเฒ่าแล้ว แม่ เอาแล้วไว้นี่ละ นั่นก็เฒ่าจ้ะ เฒ่าบ่ อันนี้บ่เฒ่าจ้ะ สาหร่าย สาหร่าย มันเฒ่า หาต่อ ข่อยมาวันนั้น ครั้งสุดท้ายวันอาทิตย์ว่างหันนี่ เห็ดออกไวคักได้เฒ่า เจอแจ็คพอตแล้วจ้ะทุกคน เห็นอะไรบ่ มึงนั่นน่ะ นั่นน่ะ ว้าย พี่ อีกอันหนึ่ง นั่นน่ะ ว้าย เก็บจ้ะ เก็บ เก็บมึงแน่ อุ้ย ตาสะออนคัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกจ้ะ ห้าดอกเลย ไป ทุกคน มาเจอแจ็คพอต ว้าย นั่น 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 ทุกคนว่ามันห้าดอก บ่แม่นเด้อจ้า พ้ออีกดอกหนึ่งน้อยๆ นี่ เห็นบ่เนี่ย นั่น เก็บจ้ะ เก็บ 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 จ้ะ เอาดอกน้อยกัน ดอกส่ำนี้ก็เอาอยู่จ้ะ แต่น้อยกว่านี้บ่เอา ว้าย โอ้ย งัด งัด จ้ะ เลี้ยงขนาดเลย <laughs> หาต่อจ้ะทุกคน คน ดอกนั้น นี่ มึงดอกนี้อีก นี่ โอ้ย จ้ะทุกคน <laughs> ดอกนี้ เก็บอีกแล้ว ม่วนอยู่คนเดียวจ้ะ ว้าย ทุกคนเห็นอีกดอกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เน่าบ่ บ่เน่าจ้า ไม้หัก ปิดแล้วไว้กัน ไม้หักทับ ทุกคน อันนั้นเห็ด เห็ดหยังบุ บ่รู้ เป็นกลุ่มเลย เราจะเอาที่เรารู้จ้ะ นี่ คน พออีกแล้ว ย่างต่อจ้ะ ย่างต่อ ย่างต่อ จ้ะ ทุกคนจ๋า ดูสินี่ ตุปูติปิ แล้วจ้า ดอกนี้ดอกใหญ่จักหน่อย จ้ะ เก็บ เก็บ จ้ะทุกคน ขาวๆ หาต่อจ้า จ้าทุกคน เห็ดที่หาได้มื้อนี้เนาะ ก็จะตัดขา ก็จะไปเฮ็ดงานแล้วนะจ้า พ้อ จ้าทุกคน ก้อยก็จะตัดขาเห็ด แล้วก้อยก็จะไปเฮ็ดงานแล้วเนาะ พ้อกันนั่นใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวพาเข้าป่าหาเห็ดใหม่เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า